โปรดทราบ ผู้โดยสาร ที่ลงสถานีดอนเมือง ให้นั่งโดยสารบนขบวนราชนะครับ
น้องๆตกรถแน่นอนค่ะ
ได้
สวัสดีพี่ทุกคนค่ะ นานแล้วไม่ได้ถ่ายคลิปรถไฟกันมาขึ้นรถไฟกลับบ้านกันค่ะพี่ วันนี้วันสุดท้ายค่ะ วันที่30 มกราคมสุดท้ายของการทำงาน ดูบรรยากาศที่ดอนเมืองก็มีผู้โดยสารรอขึ้นเยอะเลยค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะพี่ วันนี้นะขึ้น 302 ค่ะ 302 ลพบุรี จริงรถต้องมาประมาณตั้งแต่ 7 โมงแล้วแหละแต่ตอนนี้สายแล้ว เมื่อกี้ถามพี่เขาแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเพิ่งมาพี่เขาบอกว่ากลัวรถเสีย ได้รถพี่สินค้าตู้สินค้ามาลากพี่โหอย่างแรงเลยเนี่ยดูดิความเร็วของรถ <laughs> ดูบรรยากาศกันเนาะ ขอโทษทีครับพี่ นึกว่าทำไมรถมันแรงจังอ๋อพี่เล่นเอาหัวรู้จักไงหัวลากมาเลย อะไรอ่ะ เมื่อกี้นะไม่รู้อะไรแวบๆพี่ไม่แน่ใจว่าขบวนไหนอ่ะ ตองหนึ่งเหรอ ก็ไม่น่าจะใช่นะพี่คนนี้นะไม่แน่ใจว่าจะเป็น พี่ตองหนึ่งหรือว่า139นะต้องขอโทษด้วยขบวนที่เราผ่านส่วนเราไปเมื่อกี้ค่ะ โอ้ ไม่มันสั่นหน่อยนะ ดูความเร็ว น้องแดงน้องแดงน้องแดง น้องแดงไปแล้ว เหมือนจะช้านะพี่แต่จริงๆแล้วมันไม่ช้านะ อันนี้พี่เขาซ้อมแล้วใช่ไหม ก็เร็วอยู่นะคะพี่ มาเขตแล้วค่ะ นี่น้องแดง ถึงไอ้นี่แล้วพี่ลงทางลอยฟ้าแล้วค่ะวัดแสมวัดแสมนะคะ มันเวลาผ่านไปเร็วนะคะพี่ๆอยากทำอะไรก็รีบทำกันนะแป๊บๆก็สิ้นปีแล้วเดี๋ยวก็ปีใหม่เดี๋ยวก็สิ้นปี <laughs> ชีวิตผ่านไป วนลูปอยู่อย่างนี้ สู้กันต่อไปนะคะพี่ๆอยากทำอะไรก็รีบทำ ก่อนที่มันจะสายเกินไป ถามว่าปีนี้เป็นอะไรปีที่แบบเป็นปีที่น่าโอ้โหสาหัสสากรรจ์มากเลย กว่าจะผ่านช่วงวิกฤตของชีวิต <laughs> อะไรที่ไม่เคยเจอก็เจอ <laughs> ถ้าพี่ที่ติดตามคงรู้นะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับนา ผ่านแล้วพี่ เรารอดแล้ว แต่ก็ต้องดูระยะยาวว่ามันจะมีผลกระทบอะไรกับร่างกายไหม ลงแล้วค่ะกำลังลงกำลังลง นี่คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ ไปส่งนู่นน่ะส่งนู่นเลย เข้าบางซื่อกันเลย ลงแล้วค่ะ สถานีจตุจักรก่อนเป็นถ้าเป็นรถไฟเขาเรียกที่อยู่รถกม11ค่ะพี่ก็เมื่อก่อนก็จะมีคนขึ้นเยอะก่อนรถไฟจะกระฉักอ่ะ คนขึ้นเยอะก่อนที่จะมีรถไฟฟ้ามาค่ะโอ้ยตรงนี้แบบมีเรื่องเล่าเยอะอ่ะ วีรกรรมแบบเยอะมาก ตรงกม11เนี่ยค่ะตรงเนี่ยช่วงเนี้ยที่เราจะหยุดนะคะเรียกกม11แต่นี้ไม่ให้คนเข้าผ่านมาแล้วอันตราย เมื่อก่อนที่ยังไม่ขึ้นลอยฟ้านะพี่ๆเขาจะลงเส้นหน้าใช่ปะจอดทุกสถานีเลยมารังสิตแล้วก็มาคลองรังสิตมาหลักหกหลักหกแล้วก็มาดอนเมืองดอนเมืองก็มา อะไรอะเจเล้งเหรอ เจเล้งที่เขาเรียกว่าทุ่งสองห้องมั้งนะไม่ใช่ไม่ใช่เจเล้ง การเคหะนะคะแล้วก็มาหลักสี่หลักสี่ก็มาทุ่งสองห้อง สองห้องแล้วก็มาบางเขน ก็เหมือนตาม เนี่ยพี่ตามรถสายสีแดงเลยค่ะสมัยก่อน จอดทุกสถานี ไหนจะโดยนี่รถไฟช้ามารอเวลามั่งรอทางตอนหน้ามั่งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอ้ยหนุกหนานมาก่อนอ่ะรถไม่เร็วเหมือนสมัยนี้สมัยนี้เร็วมากจอดแค่ดอนเมืองรังสิตดอนเมืองแล้วเข้าบางซื่อเลยโอ้เมื่อก่อนจอดทุกสถานี ลุ้นแต่ละวันแล้วก็อะไรนะตู้ก็น้อย คนก็บอกโอ้โหแบบเบียดกันแล้วเบียดกันอีกหนุกหนานไปค่ะพี่ สมัยก่อนอะ แต่นี้ดีขึ้นเยอะ เร็วขึ้น เข้าบางซื่อแล้วค่ะ อุโมงค์บางซื่อค่ะพี่ อันนี้บ้านพักรถไฟค่ะพี่ บ้านพักรถไฟ รอค่ะ ค่ะฝั่งตรงข้ามเป็นรถจากบางหัวรถจากบางซื่อ นี่รถต๊อกแต๊ก <laughs> โอ้ยเพียบเลยมีตั้งหลายคัน เนี่ยอันนี้รถซ่อมด้วย นี่ มีกล้วยด้วยอ่ะ <laughs> กล้วยพวงเครือเบลอเลยเมื่อกี้ ชุมทางบางซื่อแล้วค่ะ
ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ
พี่ค่ะเดี๋ยวนะขอจบคลิปนี้ด้วยนะคะการพาพี่ๆขึ้น รถไฟขบวน 302 ที่ช้ามาค่ะ 32 ลพบุรีค่ะเข้ากรุงเทพช้ามากับการนั่งตู้ควีนแลนด์รู้สึกว่าควีนแลนด์จะนิ่มอะพี่เขาไม่โยกเขาไม่ไหลในความรู้สึกของนานนะ <laughs> พี่ๆว่าไหมอะ <laughs> ยังไงคลิปนี้นะไม่รบกวนแต่ถ้าไม่เสียงไม่ชัดยังไงต้องขอโทษด้วยนะคะ นะไม่รบกวนแล้วค่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมกันด้วยนะคะขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ